ป๊อปคิดว่าเราเนี่ยควรจะทำ challenge นี้ให้เสร็จให้ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ ที่ป๊อปหายไป 1 ปี ในตอนที่แล้วนะคะ ถ้าใครได้ติดตามหรือว่าจำได้เนี่ยจะรู้ว่าซีน่าของเรานี่เกือบตาย เพราะว่าขึ้นไปบนยานอวกาศนั่นเองนะคะ แล้วก็แข็งตายอยู่ข้างล่าง จนทำให้ไอเดนของเราเนี่ยไปอ้อนวอนกับคนที่จะเอาวิญญาณไปนะคะ ให้ซีน่าของเราเนี่ยกลับมา สุดท้ายก็กลับมาได้ค่ะทุกคน ใน EP นี้นะคะป๊อปคิดว่าจะทำความปรารถนาของน้องโรสนะคะ ให้เสร็จคือว่าเป็นจอมโจรปล้นใจค่ะ มีแฟน1คนแล้วก็ออกเดทด้วยกัน2ครั้งนั่นเองซีน่าของเรานะคะ คือทำเสร็จเกือบหมดทุกอย่างแล้ว เหลือภารกิจแค่2อย่างนั้นก็คือ เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับ 10 แล้วก็สะสมธาตุให้ได้ครบตามจำนวนนะคะ ก็เหลือ1ธาตุเท่านั้นเอง เดี๋ยวป๊อปจะทวนให้นะคะว่าภารกิจของน้องโรสเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ภารกิจของน้องโรสก็คือมีลูก1คนเท่านั้น อย่างที่2คือระดับ 10 ใน Politician Career นะคะ ความปรารถนาจอมโจรปล้นใจ จากนั้นก็มีทักษะการพูดนะคะในระดับ 10ในตอนแต่งงานนะคะ เราจะต้องทิ้งใครบางคนเอาไว้ที่งานแต่ง ก็คือไม่ได้แต่งงานแต่งงานไม่สำเร็จ แล้วอันสุดท้ายจึงมาแต่งงานสำเร็จตอนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วค่ะ ใน EP นี้นะคะ เราจะมาทำความปรารถนาของน้องโรสจอมโจรปล้นใจกันนะคะ ช่วงนี้น้องโรสก็ยังต้องไปโรงเรียนอยู่นะคะ ทุกคนเราจะให้น้องโรสเนี่ยทำความรู้จักกับเพื่อนในโรงเรียนเยอะๆเผื่อเราจะเลือกได้ว่าเราจะเดทกับใครนะคะ ช่วงนี้ป๊อปขอส่งซีน่าไปทำงานคนเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเราจะต้องโฟกัสกับน้องโรสแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ แฟชั่นนักวิทยาศาสตร์ หน้าที่ของไอเดนนอกจากจะเป็นพ่อบ้านแล้วนะคะ เราเริ่มทำงานตอนบ่ายโมงตรงนะคะ ก็จะให้ไอเดนมาดูแลสวนหลังบ้าน ซึ่งจริงๆสวนของเราก็จะมีต้น money tree ด้วยนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าคือตอนนี้รวยมากไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการให้น้องโรสเนี่ยไปหาคนข้างนอกนะคะ การที่เราอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยเราจะไม่สามารถโรแมนติกกับใครได้เลย เรามาถึงสวนสาธารณะแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือเห็นซีน่ากำลังเล่นบาสอยู่ตรงนี้คือป๊อปงงมาก ซีน่าจริงๆต้องไปทำงานไม่ใช่หรอทุกคนดูสิ ตรงนี้ยังกดว่าอยู่ที่ทำงานอยู่เลย แต่ตอนนี้คือมาเล่นบาสอยู่ที่สวนสาธารณะงงจัดไม่เป็นไรนะคะ เราปล่อยซีน่ามาอย่างนั้น ส่วนน้องโรสของเรามาหาคนที่จะโรแมนติกด้วยดีกว่า อันนี้ไม่น่าได้นะคะทุกคนค่ะ เขาน่าจะแบบว่าไม่โสดหรือเปล่าเฮ้ย ตรงนี้มีใครด้วยอ่ะ แต่เขามากับคนนี้นะคะ แต่ว่าคนนี้ก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกัน อันนี้ก็วัยรุ่น น่าจะเป็นเพื่อนกันแหละ ไม่น่าจะใช่ใครหรอก ไม่เป็นไร ให้น้องโรสมาทำความรู้จักเป็นมิตรกับเขานะคะ แนะนำตัว อย่างเป็นมิตรน้องโรสขี่จักรยานมาหาเลยนะคะอยู่เฉยๆได้ไหมกดไม่ได้ oh my god เราจะมีเพื่อนใหม่นะคะ1คน แต่จริงๆแล้วน้องโรสไม่ได้คิดว่าจะเป็นเพื่อนหรอกค่ะ เขาเนี่ยจะมาขโมยหัวใจผู้ชายคนนี้ต่างหาก แล้วก็คือตอนนี้ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีแดง match กับสีผมน้องโรสมากเลยโอ้โห แล้วยังไงคือแม่มานั่งอยู่ข้างๆแบบนี้แล้วน้องโรสจะกล้าจีบไหมล่ะเนี่ยป๊อปก็ไม่เข้าใจนะคะว่าตอนนี้ซีน่าอยู่ที่ทำงานแล้วทำไมมานั่งตรงนี้ได้เราถามเขาไปเลยค่ะว่าเขาโสดหรือเปล่าตอนนี้นะคะ เขาชื่อคาเดนยังโสดอยู่ค่ะ แสดงว่าเราก็จีบได้เนาะ oh my god ซีน่ากำลังจะตายอีกแล้วเหรอ ทำการเปลี่ยนชุดให้ซีน่าด่วนเลยนะคะ จะเป็นชุดหน้าหนาวนั่นเอง โอ้โห แล้วมาออกกำลังกายตอนอากาศแบบนี้เนี่ยนะเอ้ย เขาเดินไปแล้วอ่ะ หลังเลิกงานป๊อปก็พาซีน่ามาเก็บหินนะคะ ในที่ต่างๆเราก็จะหาหินแล้วก็เก็บธาตุให้ครบให้ได้เลยค่ะทุกคน พาซีน่าไปขุดหินไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกคน ก็เลยพามาฝึกวิเคราะห์อยู่ที่บ้านดีกว่าค่ะเผื่อมันจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้น้องโรสได้เลิกเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการชวนคาเดนเข้ามาเที่ยวที่บ้านของเรา ในตอนนี้พ่อกับแม่ของน้องโรสก็ไม่อยู่บ้านซะด้วยสิทำการแลกเบอร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนว่าน้องโรสเนี่ยจะ in love อยู่คนเดียวยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราชวนเขาไปออกเดทกันดีกว่าค่ะทุกคน น้องโรสพาคาเดนมาออกเดทบนนี้นะคะ เป็นวิวที่แบบว่าสุดจะแบบบรรยากาศดีมากเลยนะ เป็นวิวในเมือง City Living นะคะ แบบนี้เลยโห rooftop สุดๆ ภารกิจในการออกเดทของเรานั่นก็คือต้องชวนคนที่มาออกเดทพูดคุยกัน 10 ครั้งนะคะ นี่ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้ว เดี๋ยวเราจะทำภารกิจให้เสร็จไปด้วยเลยนะคะ โอ้ยแต่ว่ามีคนมาแทรกบรรยากาศของเราเนี่ย โอ้โห ไม่มีผมด้วย คิ้วสีขาว นี่ก็จะเป็นตอนกลางคืนแล้วนะคะ สองคนนี้การบ้านการเมืองยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย พากันมาจีบกันอยู่แถวนี้ โอ้ทำไมคนต้องมาเยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ย คุณไปที่อื่นได้ไหม ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไป2อย่างนะ แต่สิ่งที่ยากที่สุดนั่นก็คือการจูบนะคะ เพราะว่าขีดความรักเนี่ยมันขึ้นยากมากเลยสำหรับคนคนนี้นะเนี่ยเดี๋ยวเราทำการส่งจูบดีกว่า ให้น้องโรสส่งจูบไปดูท่าทางของเขาว่าเขาจะยังแบบว่ามีใจกับเราไหม ก็ยังมีใจอยู่นะคะ เราจีบต่อไปเรื่อยๆเลยดีกว่า เดี๋ยวเราให้น้องโรสขยับเข้าไปใกล้ๆอีกสักนิดนึงแบบนี้นะคะ สองคนนี้เขาหวานกันมากเลยทุกคนดูสิ น่ารักขนาดนี้แล้วยังไม่เป็นแฟนกันอีกได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห จุ๊บแก้มด้วย เราลองขอเป็นแฟนเลยดีไหม เดี๋ยวเราจะลองขอเป็นแฟนเขาเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันทุกคน โอ้สำเร็จจริงๆด้วย ดีใจกับน้องโรสมากๆเลย นี่คือแฟนคนแรกของน้องโรส โดยที่ยังรู้จักกันไม่ครบเลยนะคะ ว่าเขามีนิสัยยังไง แต่ตอนนี้นะคะเขามีนิสัยอัจฉริยะแล้วก็เป็นหนอนหนังสือ ก็โอเคอยู่นะสบายใจไปหนึ่งแล้วค่ะ เรามีแฟนแล้ว1คนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออกเดทกันครั้งที่2 สองคนนี้คลั่งรักกันมากเลยนะคะ ทั้งจุ๊บแก้มทั้งให้ดอกไม้ นึกถึงตอนซีน่ากับไอเดนนะ นี่เขายังไม่หยุดจับมือน้องโรสเลยนะ ตั้งแต่แบบเป็นแฟนกัน น้องโรสสงสัยจะเสน่ห์แรงมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะทำการจูบแรกของเรานะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านเราก็มีคนมาเป็นสักขีพยาน <laughs> หนึ่งคน โอ้น่ารักจริงๆ จูบแรกยังไม่ผ่านค่ะ มันต้องจูบอย่างดูดดื่มแบบนี้ถึงจะผ่านนะคะ ทุกคน เวลาใกล้จะหมดแล้วด้วยมีคนมาเป็นสักขีพยานอีกแล้ว เรียบร้อยค่ะ การเดทของเราคือ perfect สุดๆไปเลย การเดทสำเร็จแล้วได้เหรียญทองด้วย เดี๋ยวป๊อปจะให้น้องโรสของเราชวนออกเดทอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเดทจบไปแล้วแต่ว่าภารกิจไม่สำเร็จเฉยเลย เราพาน้องโรสมาออกเดทที่ร้านนั่งเล่นแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองพยายามดูอีกสักครั้งหนึ่งโอ้ที่นี่ไม่มีใครเลยอ่ะ อันนี้คือร้านนั่งเล่นแล้วหรอ ฝนตกด้วยแหละทุกคนมุมนี้บรรยากาศดีมากเลยอะแต่เสียดายฝนตก เรามานั่งด้วยกันที่มุมนี้ก็ได้แต่วันนี้เหมือนแฟนของน้องโรสจะรู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้นะคะทุกคนดูดิรู้สึกอึดอัดอะสงสัยจะตัวเปียกเพราะว่าฝนตกแน่ๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องโรสคุยแบบเป็นมิตรดีกว่านะคะ เขาจะได้ไม่ต้องอึดอัดมากทำความรู้จักกันเยอะๆเลย จะได้เป็นทั้งเพื่อนสนิทกันแล้วก็เป็นแฟนกันด้วย
And a half hours later.
เรียบร้อยค่ะทุกคนเราทำภารกิจแรกของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็คือมือใหม่หัดรัก มีแฟนหนึ่งคนแล้วก็ออกเดท2ครั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ต่อไปมันก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วค่ะ เราจะต้องเป็นหวานใจผู้น่ารักก็คือมีทักษะไหวพริบถึงระดับ 4 อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แต่ต่อไปก็คือจูบแรกแสนหวาน 3 ครั้ง นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปกุ๊กกิ๊กกับซิมอื่น 3 ครั้งเลยนะจ๊ะ คนนี้คือครั้งแรกแล้ว แล้วมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ ป๊อปคืออ่านแล้วแบบป๊อปไม่เคยทำอะไรอย่างนี้กับซิมมาก่อนเลยนะทุกคน น้องโรสของเรากลับบ้านมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ทีนี้เราจะต้องไปหาคนที่เพื่อจะมาเป็นจูบครั้งที่2ของเราป๊อปได้พาน้องโรสมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งเล็กๆในเมืองหนึ่งนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเอ้าอยู่ดีๆก็มีคนมาคุยกับเราแบบนี้เลยเหรอ เขาคือใครก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีแวมไพร์ด้วยทุกคนหวังว่าแวมไพร์จะไม่มาอะไรกับเรานะ ตรงนี้ก็มีแต่เด็กๆ บังเอิญมากเลยค่ะ เจอซิมคนนึงนะคะ ผมสีส้มแล้วก็แบบมีตาสีน้ำตาล แล้วก็ผิวขาวๆแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ เขาจะเป็นวัยรุ่นด้วยป๊อปได้ให้น้องโรสทำการทำความรู้จักเขาแล้ว ตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกเศร้าอยู่นะ ไม่รู้เป็นอะไร เราทำให้เขารู้สึกดีกันดีกว่า บังเอิญมากเลยจะเจอซิมหน้าตาดีอย่างนี้ได้อย่างไร จริงๆป๊อปไปโหลดจากในแกลเลอรี่มา เราถามเขาเลยดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยยังโสดอยู่ไหม เขายังโสดอยู่นะคะ คนนี้เขาชื่อแทนเนอร์ เป็นวัยรุ่นวัยเดียวกับเราเลย พูดให้กำลังใจเขาดีกว่าเผื่อเขาจะดีขึ้น ตอนนี้ไม่น่าจะมีอารมณ์คุยกับเราแล้วล่ะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แต่เขาก็ยังรู้สึกเศร้าอยู่ แต่ป๊อปก็หวังว่าแฟนของน้องโรสจะไม่มานะคะ น้องโรสจะเพิ่งไปค่ะ มาชมเชยเขาก่อนว่าเขาแต่งตัวดีมากแค่ไหน นี่เราทำการจีบเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้เขารู้สึกไม่ดีอยู่ เราจะให้น้องโรสทำการชวนเขาคุยไปเรื่อยๆนะคะ คุณแทนเนอร์เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเศร้ามากๆเลยนะ ตอนนี้พูดยังไงก็ไม่รู้สึกดี ลองเล่าเรื่องตลกกันดีกว่า ตอนนี้เราได้คุยกับแทนเนอร์จนเขามีความสุขแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้หน้าเหมือนไม่มีความสุขเลย เราเริ่มการจีบเขาเลยดีกว่า นี่ แต่ดูรอบๆก่อนตอนนี้คือไม่มีแฟนของน้องโรสอยู่แถวนี้แน่ๆใช่ไหมโอเค ไม่มีใครเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือจะ3 ทุ่มแล้วทำไมวัยทีนยังอยู่แถวนี้อยู่ ถ้าเป็น The Sims 3 น่าจะมีเคอร์ฟิวด้วยนะ อุ้ยเขาไม่มีความรักเกิดขึ้นเลยอะทุกคนเขาอาจจะไม่ชอบเราหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึง เราจะไม่ลดละความพยายาม วันนี้อาจจะไม่ได้จุบๆนะคะ ขีดสีชมพูขึ้นมาแล้วค่ะ คนนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่มีนิสัยรักสะอาดแล้วก็รักเพื่อนฝูงนะ นี่จะเป็นชุดในหน้าหนาวของแทนเนอร์นะ เมื่อกี้แทนเนอร์เหมือนจะหนาวตายอีกแล้วเหมือนสีหน้าเลยป๊อปก็เลยให้เปลี่ยนชุดนะคะ น่ารักมากเลย ผู้ชายหน้าตาใสซื่อคนนี้ไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วนะคะ เพราะเขาไม่ถามเรานี่ มา step เดิมเลยนะคะ ก็คือการส่งจุ๊บใครก็ต้องหลงอยู่แล้วแหละ หยุดตอนนี้ควรจะหยุดตอนนี้เลยนะ เพราะว่าอยู่ดีๆ แฟนน้องโรสก็มาตรงนี้เฉยเลยอุ้ยเกือบโป๊แตกแล้วไหมล่ะ ตอนนี้คือยังไม่มีใครรู้สึกอะไรนะ โอ้ไม่มีอะไรหรอกเองอะคิดมาก เราก็แค่แบบว่าคุยหาเพื่อนเล่นไปเฉยๆอะโอ้โห เกือบโป๊ะแล้ว เราทำเป็นมารดน้ำต้นไม้ไม่ได้อีก โอ้ my god นี่รดน้ำได้ เรามารดน้ำต้นไม้ตรงนี้ดีกว่านะคะ ตอนนี้แฟนของเราก็กำลังเดินกลับไปแล้วนะคะ แฟนคนที่1โอเค เดี๋ยวรอให้เขาเดินกลับบ้านไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ไม่มีอะไรเรารดน้ำต้นไม้เฉยๆ เธอกลับบ้านไปทำการบ้านเลยนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค เขากลับไปแล้วค่ะ เรากลับมาจีบคนนี้ต่อดีกว่า อุ้ยวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า รู้สึกว่าน้องโรสของเราเนี่ยจะเหนื่อยมากๆ แล้วก็หิวมากแล้ว ภารกิจในการหาจูบที่2ของน้องโรสในวันนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้น้องโรสคือหิวมากเกือบตาย เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะเชิญเขามาที่บ้านเลยดีกว่า เอาละค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ ป๊อปก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน EP หน้านะคะ ชีวิตความรักของน้องโรสจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย